สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับพี่มะปรางนะคะ แล้วก็พี่ยาดานะคะ จาก Edenstudentservice นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ยาดา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยว Southport Gold Coast ค่ะ มาดูโรงเรียนแล้วก็มาดูว่า Gold Coast เนี่ยมันน่าอยู่ทำไมนักเรียนไทยเขาถึงย้ายมาอยู่ที่ Gold Coast กันเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เราจุดแรกที่เราแบบว่าเห็นชัดเจนเลยนะคะ วันนี้ก็คือ TAFE Queensland ค่ะ
คือ TAFE Queensland เนี่ยนะคะน้องๆ เป็นสถาบันของรัฐบาลหลักใหญ่ๆ ของที่ Queensland คือไม่ใช่ที่ Southport ที่เดียว คือมีทั้งที่ Brisbane มี Cairns มี Sunshine Coast เยอะแยะมากมายหลายสาขา แต่วันนี้ตรงนี้คือที่ Gold Coast มันเป็นแหล่งธุรกิจหลักของ Gold Coast เลยก็คือออฟฟิศต่างๆ โรงเรียนนะคะ มีโรงเรียนรวมๆกันอยู่ตรงนี้หลากหลายโรงเรียนเลยค่ะ
นอกจาก TAFE นะคะแล้วก็เห็นพี่ยาดาบอกว่าใกล้ที่ขนส่งนะคะแล้วก็สะดวกในการเดินทางมากนะคะ แล้วก็ตรงนั้นมีไชน่าทาวน์นะคะที่ขายของนะคะพวกของเอเชียต่างๆนะคะ แล้วก็มีร้านไทยอยู่ตรงนี้นะคะ เดินไปประมาณ 300 เมตรนะคะ
ก็คือมันสะดวกมากสำหรับนักเรียนตรงนี้แหละ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นไชน่าทาวน์เวลานึกถึงไชน่าทาวน์ก็คือเราก็จะมีอาหารไทย อาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่นรวมอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลย แล้วก็มีร้านคนไทยนะคะ เจ้าของเป็นคนไทยเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีของไทยเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวเราแอบไปดูกันได้ค่ะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่
ใช่
TAFE Queensland ค่ะ
อ่า
TAFE เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออาชีวะน้องมะปราง
อ๋อค่ะ
มันคือสถาบันวิชาชีพที่เมืองไทยเราเหมือนอาชีวะหรือเหมือนพาณิชย์สมัยก่อนบ้านพี่เขาเรียกแบบนี้
อืม
แต่ว่ามีโรงเรียนภาษาอังกฤษด้วยของเขาเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นโรงเรียนรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเรียนรวมกับนักเรียนของออสเตรเลียด้วยไม่ใช่มาเรียนภาษาอังกฤษนะ
อ่าก็คือมีทั้ง
หมายถึงตัว vocational เขา
ก็คือมีทั้ง domestic student แล้วก็ international student อยู่ใน campus เดียวกัน
ใช่ เห็นข้างนอกเนี่ยคือเปิดมาเนี่ยพี่คิดว่าเป็น 30 ปีแล้วที่เปิดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าพี่ยาดาเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2002 พี่ก็เริ่มที่ตรงนี้เหมือนกันเลย ก็คือยังอยู่ที่เดิมนะคะ
เออ
แต่ตอนนี้ข้างในเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยวเรามีเวลาเราเข้าไปดูกัน เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ใจดีพาเราไปดูใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะก็ด้านนอกนะคะอาจจะดูเหมือนเป็นแบบว่า shopping mall อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเขาเป็น shopping mall มาก่อนใช่ไหมคะและทาง
ใช่ใช่ใช่
TAFE เนี่ยก็คือมา renovate ทุกอย่างทำใหม่หมดนะคะข้างนอกอาจจะดูแบบว่าจะไม่ได้ modern มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงเนาะ
อย่างที่พี่บอกตอนแรกว่า TAFE Queensland เนี่ยมันมีหลายสาขามากเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้หลักๆเลยที่ TAFE ที่ Southport นะคะ จะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอนนี้รัฐบาลเพิ่งจะเอาเงินมาค่ะ
อืม
เห็นป้ายอยู่ 5 ล้าน พัฒนาตึกตรงนี้เพื่อเป็น Healthcare ค่ะ เป็น Aged Care Mental Health แล้วก็พยาบาลค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนี่ยเราน่าจะเห็นห้องเรียนที่เป็นด้านของด้านสุขภาพเนี่ยแหละพยาบาล
อ๋อ
Aged Care แล้วก็ Mental Health แล้วก็ Disability อะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า
อยู่ตรงนี้ทั้งหมด
ค่ะซึ่งตอนนี้ได้ข่าวว่าแบบว่ากำลังเป็นที่ฮอตฮิตของน้องๆนักเรียนไทยรวมถึงนักเรียนต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ
Aged Care กำลังมาเพราะว่าถ้าเรียนจบแค่ Cert 3เนี่ยสามารถ apply เป็น
อืม
permanent resident ที่นี่ได้ด้วย labor agreement ที่กำลังจะเริ่ม 1 ตุลานี้ เพราะฉะนั้นคนไหนที่อยากจะมาเรียนหรือว่าอยู่ที่ในออสแล้วแล้วอยากจะรู้ว่าเรียนสาขาอะไรถ้าเกิดอยากจะมาต่อยอดเป็นคนออสเตรเลียก็ตัวนี้เลยกำลังมาแรงแน่ๆก็คือ
อ่า
Aged Care
อื
เอา
โอเค
เลเวลภาษาอังกฤษแค่ 5.5
อืม
แต่คนที่แบบพี่แต่หนูไม่อยากทำงานเป็นแค่พนักงานดูแลคนป่วย ก็อัปเกรดไปเลยจ้าเรียนพยาบาล
เป็น diploma ใช่ไหมคะ
เป็น diploma นะคะ ก็จะสามารถต่อยอดไปแล้วก็ไปเรียนต่อเป็นปริญญาตรีได้ด้วย เขากำลังจะเปิดปริญญาตรีที่นี่เร็วๆนี้ด้วย
อ่า
นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
ได้เลยตามไปดูกันเลยค่ะ
TAFE is a government institution, so it's mainly Australian students, domestic students, but 2% is international students, okay? So when they come here, if it's an international, they will press this one and they will get a ticket, and the customer 8, the desk 8 is for international students, okay? But of course, all the facilities are for domestic and international, so they can do everything here. Good. So in this campus, all the students, they will have an ID, because this one, we have this one for security purposes. So in this campus, this is the security to come in.
So everyone have to pass this door, have to have a card
Everyone has to have the ID.
and have a security too.
This is our security. <laughs>
Wow. All right.
So of course, this is the library, and all of that is spaces for the students to use.
So
So they use just to relax, or to study, or to have lunch or have breakfast, whatever they need. Of course, the library, not many people uses <laughs> nowadays. Everything is digital.
but they good, they can sit down and do the homework. If they need to do assignment or something, they just come here.
Yeah, sometimes I can do it there. Yeah, all of the area is for them to use.
Do homework, sit down, hang out.
Yeah, sit down, relax.
And what you use this area for, like community as well, like, when you have a Christmas party or Easter party, or not much?
Yeah, sometimes they do some kind of events here in this stage.
Very good
To be honest, the social things are more outside.
looking.
This is more for the formal things. They can relax in these places. If you want to see these ones, for example, this one is nice to show.
This is a room for them to
Yeah, relax
maybe do homework.
or have a nap.
Now have a nap.
<laughs>
I have a nap. I think that will be.
Yes. Yeah.
Oh yeah.
<laughs>
So that means if they doesn't have an ID card, they just go to section there, talk to information center. But when they aren't a student, they can just come here where they have a break.
Yeah. Yeah, no, they can have a break. They can, as I said, sometimes they just have lunch here. Even we have the specific area to have lunch and the microwave and fridge. They can come here as well.
But they just warm there and bring it up here.
Yeah. So this is just meeting rooms that they can use as well. They can just book the meeting room if they need.
That's what you're working with the government, you have a lot of space.
<laughs> Like this in each floor.
สวัสดีค่ะ
<laughs>
พี่ยาดาสวัสดีค่ะอุ้ยพอดีพี่มาถ่ายวิดีโอค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ I was met our student.
With the microwave, fridge, having lunch, having breakfast.
I can smell nice food.
Okay, yeah, they can.
<laughs>
They want if they want. It's I don't know if you see the coffee shop that is at the yeah in front.
Yeah, they can buy it there and then just bring it here.
If they want, or they can bring it here.
And in the campus you have a free Wi-Fi and everything.
Ah, yes, it is. It is. As soon as they log in with the login and password, they will. Can you remember this? No, no.
I remember we just go upstairs and then we use that section to be a classroom, one level on the stairs.
Oh, really? Okay. This is just classrooms. We can see what some of them. Yeah. This type of the classrooms.
So this is the English classroom.
English classrooms. Yeah.
Wow, very big. How many kids you have in one class?
17, 18.
Wow, the room is like huge <laughs> for 17. Hi. Just quick up and check up your class.
<laughs>
That's very nice classroom, isn't it?
They are in break.
Big, and you can do so many things in here.
<laughs> Yeah, yeah, they are big.
The way I look is very good mix so far.
Yeah, yeah,
Because at one state, I remember when we just opened the country, there's a lot of Thai students coming in, but now it's good. You have many mixing now, so they can
yeah. Yeah, it is big, big mix.
say, yeah.
We're going to go to level 4 to nursing now. So as I said before, depending on the faculty, they will use the classrooms depending on the availability. So mainly they use it for English, but if they need for any other courses, for example, this classroom, big classroom, is for nursing as well.
I see.
We will go to this one next.
Oh,
We go to the next one.
4A and
We have to come to this one.
B.
This one is new. It's a renovated floor that they did for English and different courses as well.
So that means you have more students in English. That's why you extend.
So many more.
That's good. Oh yeah. See, so you said all the health things will be here.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For nursing.
Yeah, so nursing, aged care, and mental health.
Mental health. Hello.
You can come in.
<laughs>
<laughs> You can come in. Oh, good. Many people here today.
Many people here today. Say hi to everyone.
<laughs> Okay, so this is the type of classrooms for nursing courses.
Oh.
Of course, this one is a little bit overcrowded <laughs> today. They usually have only 4 or 5 beds per classroom. And the students, they usually work 2 students per bed.
So 4 client, 4 setup, and just two, so every 8 student in one class.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wow. So it's very on.
So we have, of course, we have big classrooms for big lectures for nursing, but this one is for the practical side.
Yeah.
I will show you all this floor is like these classrooms. Very similar.
How is you they do one day of daily and one day of practice, or they mix it up usually?
They mix it. They mix it depending.
I know TAFE is 3 days a week usually.
It's 3 days, 3 or 4 days a week. This one, nursing is a little bit more.
3 or 4 days.
Mm-hmm. The practical here is one part. We also have the practical at the hospital, which is different.
I see.
Okay.
Morning. Hello, how are you? Hello.
This look like a real hospital.
Yeah, another one.
Set the bed and everything so nice.
Yeah, everything. They learn to do everything. They do the setup of the beds and they help, they teach them to do everything.
Oh, they have to learn. Oh, so you start everything from scratch.
Yeah. Yeah, everything. Yeah, definitely.
So you need a hospital, they can come to TAFE if something happens. How's your teacher working? Because you're so busy like this.
Yeah, no, they usually explain them in the board. They put in the board what they need to do and they just practice, and the teacher was going to each bed and just practice with them and see what they are.
And then, but yeah, for nurse, you have 3 to 4 days you need to study. It have to be very good student who want to study.
Yeah, yeah. And also the English level is 7.
Yes, because you study with the domestic, you need
It is, and it's very delicate, it's lives, people, so it is important.
to get to know. Yeah, true.
So this type of classrooms, not this one, because this one is for nursing, but the same classroom that we have in level 3, they use it for IELTS testing. This one is renovated as well. So you can see it's
This is level 4
completely renovated, but we also have the microwaves and tables for the students to use.
for the student to use.
This is really modern classrooms, yeah.
Vocational or English?
Sometimes English, sometimes depending what they need. I don't think this one is English, to be honest. I don't know.
It look bigger than English.
Looks like English. Yeah, maybe. Could be.
Go back to the overpowered now.
Yeah. <laughs> Yeah, I think it is. Maybe it's English.
คลาสเรียนเขาใหญ่
They usually use English, the back ones.
มาก
Could be MEP classes as well.
Oh wow, it's so bright and huge.
Could be. Could be, yeah.
There's a AMEP.
All of,
Oh, that's the one you talk about.
yeah.
AMEP แปลว่า if you marry someone and you moving here, you get 500 hours of English for free.
So when they
So they send it to here.
get the permanent residency, when they get just the letter from the permanent residency includes some hours. Everyone thinks that the government gives for free. No, when you pay the fees to apply for the permanent residency, it's included.
No.
<laughs>
That's a trick because you didn't know that's what you pay for. <laughs> You thought, oh, I get it for free, but no, actually, you already pay already.
Yeah. <laughs> So they need to use it.
That's so smart.
<laughs>
That's how you make a network.
Thank you so much for today.
Nice to meet you too. Okay.
Nice to meet you.
See ya.
ค่ะโอเคค่ะก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อยู่กับพี่ยาดานะคะวันนี้เรายังอยู่กันที่ TAFE นะคะก็พี่ยาดาคะวันนี้อยากให้แนะนำหน่อยค่ะว่าสำหรับ campus นี้ที่ TAFE มีคอร์สอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ก็คืออย่างที่บอกว่า Southport เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเมืองของ Gold Coast เลยเนาะแล้วก็เป็น business area ที่สะดวกกับการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาเลือกแรก ๆ เลยตัวหลักที่นักเรียนที่จะมาก็คือภาษาอังกฤษ ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะทำเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาถึง Gold Coast ครั้งแรกก็จะมาเริ่มที่นี่ก่อนที่ Southport นะคะ
อืม
ก็จะมี customer service ที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราเนี่ยนะคะ ก็คือมาลงทะเบียนมาทำ orientation ได้บัตรนักเรียน อันนี้ขอแอบบอกว่า TAFE Queensland เนี่ยเขามีบัตรนักเรียนซึ่งลดทั้งค่าเรียนแล้วค่าเดินทางทั้งหมด bus train tram ทุกอย่างหมดจากบัตร
อืม
ID ตัวนี้แหละ
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเราเริ่มเรียนภาษาไปเนี่ยเขาก็จะมีคอร์ส vocational เยอะเลยค่ะแต่ว่าที่
อืม
Southport เนี่ยเขาเน้นด้านเกี่ยวกับพยาบาล พยาบาล healthcare แล้วก็ aged care แล้วก็ mental health ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆ
อืม
คนไหนที่สนใจด้านนี้ก็จะเรียนที่campus นี้ทั้งหมด ก็จะมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติที่เดียวกันเลย
ค่ะ แล้วสำหรับคอร์ส Aged Care นี่เรียนยังไงบ้างอะคะพี่ยาดา
Aged care เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่า age คือคนแก่แล้วมา care อย่างเดียวนะคะ มันคือ aged care มันคือ individual support ด้วย แปลว่ามันเริ่มเรียนตั้งแต่ดูแลผู้ป่วยที่บ้าน disability assistant ผู้ที่สุขภาพไม่ดีทั้งถามแล้วก็มาดูแลเรื่องของคนแก่ ซึ่งเป็น Cert 4 คือเริ่มที่
อืม
Cert 3 individual care ก่อน แล้วมาที่
ค่ะ
Cert 4 aged care ค่ะเพราะฉะนั้นน้อง
อืม
ๆ ไม่ต้องกังวลใจว่าถ้าเรียน aged care จะเรียนแต่กับคนแก่จริง
อ่า
ๆ แล้วเราได้เรียนหลากหลายกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือแหละค่ะ ด้านสุขภาพต่างๆ ก็จะมี Cert 3เรียน 6 เดือน แล้วก็เรียน Cert 4อีก 6 เดือนนะคะ ก็เป็น Cert 3เนี่ยดีมาก ๆ เลยน้องมะปรางพี่จะบอกตอนนี้มีกฎหมายใหม่ออกมาบอกว่าถ้าเราเรียน
ค่ะ
Cert 3 Individual Care แล้วเราสามารถไปทำงานระหว่างเรียนและหลังจากเรียนจบแล้ว 1 ปี
อืม
สามารถไปสมัครงานที่ Labor Agreement ในที่ต่างๆ แล้วก็ต่อยอดไปเป็น Permanent Resident ที่ Australia ได้ค่ะ
อืมโอ้โหอันก็เป็นข้อดีนะคะของการเลือกเรียน Aged Care นะคะสำหรับปัจจุบันนี้เนาะแต่ว่า
แต่ต้องชอบนะน้องมะปราง ถ้าสมมติว่าเราอยากเรียน
อืมค่ะ
Aged Care เนี่ยเราต้องดิวกับผู้ป่วยต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเรียนการสอนของออสเตรเลียค่ะ ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวนะคะ 50%เป็นเรียนทฤษฎี 50%เป็นปฏิบัติ
อ่า
เพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะต้องปรับตัวในการที่จะไปใช้ชีวิตในสถานที่ปฏิบัติจริง เขาไม่ได้นั่งเรียนอย่างเดียวเหมือนเมืองไทยนะ
อืม
เขาต้องปฏิบัติจริงได้ด้วย
เหมือนต้องฝึกงานประมาณนั้นใช่ไหมคะ
คือในห้องเรียนเนี่ยก็ปฏิบัติแล้ว แล้วก็ออกไปฝึกงานข้างนอกด้วยค่ะ
อืม
คือต้องไปปฏิบัติจริงในสถานที่ปฏิบัตินั้นๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้สมมติว่าถ้าเกิดเราเรียน Aged Care จบแล้ว Cert 3 Cert 4จบแล้วเนี่ยเราจะไปทางไหนต่อได้บ้างคะ
ก็คือจริง ๆ แล้วพอเราเรียนสายด้าน Health ตัว Aged Care เนี่ยนะคะ พอเราเรียนจบเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะไปเป็น Social Worker หรืออาจจะไปเป็นพยาบาลได้ค่ะ ก็จะมี Diploma ซึ่งถ้าเป็น Diploma ด้าน Community Service เนี่ย ก็จะต้องเรียนอีก 1 ปีนะคะ
อืม
แล้วหรือว่าถ้าไปเป็น Diploma of Nurse
ค่ะ
ก็จะได้กลายไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็ต้องเรียนอีก 1 ปีเหมือนกัน
อื
ใช่ ตัวเนี้ยซึ่งมันเป็นการเรียนที่เป็น pathway ต่อยอดให้เราเลือกได้ว่าเราชอบทางไหนที่
ค่ะ
Southport นี้เขามีทั้งสองตัวนี้เลยค่ะเมื่อกี้เราจะไปเดินดูกันก็คือจะมีห้องเรียนที่เป็นเกี่ยวกับด้านพยาบาลเหมือนจริงในโรงพยาบาลเลยค่ะ
อ่าใช่ค่ะน้องๆก็คือแบบว่าจะได้ฝึกในสถานการณ์จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่ว่าที่เราเห็นกันวันนี้เนาะว่าที่ Diploma of Nurse ของที่นี่นะคะ ก็คือเรียนจบ 1 ปีนะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะ ไม่ได้เป็นพยาบาลต่อยอดไปคือว่าระหว่างเราเรียนเนี่ย เราจะได้ไปฝึกงานในโรงพยาบาลจริง ๆ เลยค่ะน้องมะปราง
อืมค่ะ
ที่โกโคสมีโรงพยาบาลใหญ่ๆอยู่ 2 โรงพยาบาลหลักๆ เลยค่ะเรียนจบก็ได้ฝึกงานในโรงพยาบาลจริง
อืม
ๆ ได้เป็นผู้ช่วยพยาบาล แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ด้วยความว่าเราเข้าไปในพยาบาลอยู่แล้ว เราอยากจะทำเรียนพยาบาลต่อเนี่ยเราสามารถต่อยอดไปเป็นพยาบาลได้โดยการเรียน Bachelor ต่ออีก 2 ปี
อื
อืม
มโอเคค่ะก็
ใช่
เป็น pathway เนาะสำหรับ
ใช่
น้องๆที่สนใจในส่วนของสุขภาพด้านสุขภาพนะคะแล้วก็การเรียนที่ TAFE เนี่ยค่ะแบบพวกAged Care Healthcare ที่ TAFE มันต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะพี่ยดา
พี่ว่าจุดหนึ่งเลยของ TAFE ที่มันแตกต่างจากหลาย ๆ ที่นะคะ หรือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนทั่วๆไปเนี่ยคือว่า TAFE เนี่ยเป็นของรัฐบาล เพราะฉะนั้นน่ะการที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเขามีนักเรียนที่เป็น domestic กับ international มาเรียนรวมกันเลยนะคะ
อืม
ระหว่างที่เราเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Aged Care Child Care Nurse Social Worker เราเรียนรวมกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนที่นี่เราจะได้
อืม
connection ที่ดี เราสามารถช่วยเราในเรื่องของการหางานได้ดีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างเรียนเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะได้ทำงานในสาขาวิชาชีพนั้นๆเลยค่ะ เพราะเราเรียนรวมกับ
อืม
Aussie เนาะเราจะได้ภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างจะเป็น unique
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเราจะต้องมีเพื่อนต่างชาติเนาะแล้วก็ระหว่างที่เราไปทำงานนะคะเขาจะดึงเราไปทำงานด้วยกันแหละ
อืม
อันนี้คือข้อดีจริง ๆ เลยสำหรับการที่เรียนที่ TAFE นะ เพราะว่า networking ค่อนข้าง strong
อืมโอเคค่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจเนาะสำหรับคอร์ส Aged Care นะคะหรือพยาบาลต่างๆนะคะก็คิดว่าที่ TAFE เนี่ยก็ตอบโจทย์เรานะคะในแง่มุมต่างๆค่อนข้างเยอะนะคะ
มากเลย
แล้วก็ สำหรับสายงานเนี้ยค่ะพี่ยาดาถ้าเกิดเราเรียนเนี่ยเราจะสามารถหางานหรือฝึกหาที่ฝึกงานได้ยังไงคะ
อย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่า TAFE มันเป็นของรัฐบาลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาแล้วก็มาบอกกับเจ้าหน้าที่ไว้เลยว่าเขาต้องการพนักงาน
อืม อืม
ระหว่างที่เรียนอยู่เจ้าหน้าที่บอกกับพี่ว่าอาจจะมีการฝึกงานเลย ระหว่างที่เรียนเขาก็จะบอกกับนักเรียนว่าโอเค ถึงเวลาที่จะต้องเตรียมทำเรซูเม่
อืม
เพื่อจะสมัครงานแล้วนะ แล้วก็เตรียมสัมภาษณ์เพื่อที่จะไปสมัครงาน เพราะว่าภาษาอังกฤษมันต้องได้เนาะ Aged Care หรือพยาบาลเนี่ยหรือว่า individual support พวกเนี้ยค่ะเขาจะต้องได้ภาษาอังกฤษเพียงพอที่จะไปทำงานได้ เขาจะมีการสอบสัมภาษณ์การเตรียมเรซูเม่แล้วก็มี job มาให้เราเลือกเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะส่งเราไปทำงานตามที่เราต้องการ
อืม
ระหว่างที่เรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น individual support aged care หรือพยาบาลนะคะ จะต้องฝึกงานจริงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ย120 ชั่วโมง จะต้องฝึกงานนะคะในหลักสูตรนั้นๆ
อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างเรียนเนี่ย TAFE เขาจะจัดหาที่ฝึกงานให้เราได้เลยทันทีค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วทีนี้สมมติฝึกงานเสร็จแล้วแล้วเราสามารถจะหางานได้จากทางไหนได้อีกอะคะสมมติถ้าเกิดเราจบคอร์สนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ TAFE นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีนักเรียนที่เป็นรุ่นพี่ที่เขาจบไปเยอะมาก เขาจะมี job network ที่ค่อนข้างใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเรียนจบเนี่ยเราก็สามารถไปสมัครงานได้เลยทันที หรือว่าระหว่างที่เราฝึกงานอยู่อาจารย์มาปางเราก็สามารถที่จะสมัครงานกับที่ที่เราฝึกงานได้เลยว่าเฮ้ยฉันเรียนจบแล้ว
อืม อืม
ฉันมาทำงานได้แล้วนะ แล้วรู้ไหมว่าปีนี้ Aged Care กำลังต้องการมากเลย
อืม
สามารถทำงานได้ full time
โอ
ด้วยระหว่างที่เรียนใช่ค่ะ
้ไม่จำกัดชั่วโมงใช่ไหมคะ
ในปีนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีถัดไปรอดูว่ายังไง แต่ว่าหลังจากที่เราเรียนจบอะค่ะ เราสามารถสมัครงานในช่วงปิดเทอมเนี่ยเราทำงานได้ full time ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม โอเคอันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะสำหรับ
ของสาขา Aged Care กับพยาบาลค่ะ
อา โอเคค่ะทีนี้ทำไมถึงต้องมาเป็นพยาบาลใน
อือฮึ
Australia คะพี่ยาดา
พยาบาลที่ Australia เนี่ยมันต่างกับพยาบาลที่เมืองไทยเนาะข้อแรกเลยที่ทำไมนักเรียนไทยถึงอยากมาเรียนพยาบาลที่ Australia ก็คือว่าเรียนจบเนี่ยสามารถได้วีซ่าทำงาน 4 ปีถ้าเป็นในเมืองต่างๆนะคะแต่ถ้าเป็น
อืม
regional area เนี่ยได้ 5 ปีเลย ก็จะสามารถไปฝึกงานแล้วก็ทำงานได้เลย หลังจากที่ฝึกงานเนี่ยก็สามารถ apply เป็นพลเมืองถาวรที่ประเทศ Australia ได้ด้วย แต่ว่าจุดหนึ่งที่พี่คิดว่าพยาบาลที่ Australia แตกต่างจากที่ไทยรู้ไหมคืออะไร สวัสดิการค่อนข้างดีมาก
อาค่ะ
เงินเดือนเนี่ยขั้นต่ำเริ่มต้นเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ 90,000 ถึง 100,000 ต่อปีนะคะ
โอ้โฮ
นี่คือพยาบาลนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเป็น
อื ม
night shift เนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่า
อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พี่ว่ากลางคืนเนี่ยทำงานกลางคืนทำงานเสาร์อาทิตย์เนี่ย rate งานจะต่างกัน
อืม
พี่ว่าสวัสดิการในการดูแลของการทำงานที่เป็นพยาบาลเนี่ยค่อนข้างดี
อืม
และปัจจุบันนี้ ที่ Australia คือ demand ด้าน health เนี่ยคือสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆที่เรียนจบที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจบแล้วจะไม่ได้งาน
ค่ะ
แต่ความยากคือว่าจะต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้นะ
อืมกำลังจะถามเลยค่ะว่าแบบถ้าเกิดหนูอยากจะมาเรียนพยาบาลที่นี่หรือว่าจะมาเรียนด้าน Aged Care ที่นี่หนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ประสบการณ์ไม่จำเป็น แต่ภาษาอังกฤษต้องได้
อืมค่ะ
Aged Care Individual Support เริ่มที่ 5.5 ค่ะ
อือหือ
แต่ว่าถ้าเป็นพยาบาลเนี่ย IELTS 7 ทุก band
อือ มโอเค
เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไงคะว่าเงินเดือนเนี่ยหลักแสนเขาต้องการใช้ภาษาอังกฤษที่ดี
อืม
เพราะว่าเราต้องดีลกับด้านสุขภาพของคนเนาะภาษาอังกฤษมันต้องได้เพราะว่าเราต้องถามคนไข้ได้ว่าเขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นเราเรียนแล้วเราปฏิบัติจริง เราจะต้องลงไปใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ เพราะฉะนั้นพยาบาลต้องเป็น
อืม
IELTS 7นะจ๊ะแต่ถ้า Agedcare 5.5 ได้ค่ะ
อืม โอเคค่ะพี่ยาดาค่ะวันนี้อยากให้พี่ยาดาพาดูการเดินทางที่นี่หน่อยค่ะว่ามันสามารถเดินทางอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็เนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยคือ TAFE Queensland ที่มันอยู่กลางเมืองจริงๆเลยยิ่งสาขา campus ที่ Southport เนี่ยสะดวกมากเพราะว่าเนี่ย bus ก็อยู่แค่ตรงข้างหลัง
อืม
ของ ป้ายนี่เองเลยไหนๆลองส่งไปดูนะคะเห็นมันเป็น bus stop ที่ใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นอกจากมี bus แล้วก็มี tram tram ก็อยู่ใกล้ๆกับตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็นอกจาก bus tram แล้วเนี่ยนะคะ เราจะมีอะไรรู้ไหม shopping center ด้านหลังเนี่ยใหญ่มาก
อืม
ซึ่งน้องๆที่มาอยู่คือ Southport เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่area ที่เราเห็นแล้วเราจะดูว่าเอ้ยมีโรงเรียน จริงๆ แล้วมันคือกลางเมืองของโกโคสมี tram มี bus แล้วเห็นตึกสูงๆฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นที่อยู่
อ๋อ
น้องๆนักศึกษาที่มาพักอยู่ที่เนี่ยค่ะ สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้เลย เรียนเสร็จปุ๊บก็เดินมากลับบ้านนอน แล้วกลับลงมาแล้วก็ตรงนี้ก็มีร้านอาหารมี shopping center เยอะมากเขาก็สามารถมาเรียนและมาทำงานตรงนี้ได้เลยที่เดียวจบนะคะ
อืม อืมค่ะแล้วก็ถ้าเกิดหนูเป็นแบบว่านักเรียนมาแล้วหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่รู้จะทำอะไรหรือว่าแบบต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในด้านการเรียนหรือว่าแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูสามารถไปตรงไหนได้บ้างอะคะ
ง่ายที่สุดก็จะโทรหาพี่ที่อีเดนบริสเบนค่ะ พี่อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆแต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากหาใครที่ช่วยเหลือนะคะ
<chuckles> เออ
ที่โกโคสเนี่ยมี Study Gold Coast ซึ่งอยู่ตรง
อืม
tram นี่เองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้มากแล้วก็มีกาแฟให้กินฟรีด้วยนะ
ว้าว
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเขายังมีการจัดอีเวนต์ให้นักเรียนได้มีการทำ network กันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีกิจกรรมนะ
ค่ะ
ทุกเดือนเลยไปดูปลาโลมา
อืม
มีทำพิซซ่า คือเขาทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้มีการทำ networking กันนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะดวกมากสำหรับนักเรียนที่โกโคสความเป็นเมืองเล็กๆเนี่ยมันดีตรงนี้แหละ
อืมค่ะอ๋อตรงนั้นใช่ไหมคะที่ Student Hub ไหม
ใช่ เราจะเห็นป้ายอยู่ตรง station ของรถ tram เลยค่ะคือ Study
โอ้โหตรงข้ามสะดวกมากเลย
Hub ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องกลัวเหงาเนาะถ้าเกิดน้องๆนะคะไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะหรือว่าแบบว่าอยากจะหาที่ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะชิลๆก็สามารถมาที่นี่ได้เนาะ
หรือหาเพื่อนคุย อยากฝึกภาษาอังกฤษรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมีแต่เพื่อนภาษาไทย
อ่า อืม
แล้วอยากจะแบบมีเพื่อนต่างชาตินะคะ
ค่ะ
อันนี้พี่แนะนำเลยว่าแวะมาตรงนี้ได้ค่ะก็
อันนี้เสียเงินไหมคะพี่ยาดาตรงนี้
ไม่ค่ะนักเรียนทุกคนฟรีหมดเลย แค่มาบอกว่าเป็นนักเรียนมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้ทำบัตรสมาชิกฟรีแล้วก็คือเป็นของรัฐบาลที่ช่วยสนับสนุนนะคะ
อืม ก็คือใครก็มาใช้ได้ที่เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่เห็นไหม Gold Coast Study Hub
อ่า
Welcome we are open คือเวลาพี่มาจากบริสเบนนะคะพี่ก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ฟรี
อืม อ่า
แล้วเราก็สามารถแค่มาลงทะเบียน แล้วก็มันจะมีกิจกรรมมี connection มีช่วยในเรื่องของการจัดหางานด้วยนะ
ว้าวโอเคค่ะ
แล้วเราเข้าไปดูข้างในกันโอ้สิ
สีเขียวเหมือนกันไหม <chuckles> ตามมาดูเลยค่ะ
ไม่ได้มานานแล้ว
ค่ะก็โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ยาดามากๆเลยนะคะ ที่พามาทัวร์นะคะ Gold Coast วันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ารู้จักเมืองนี้มากขึ้น แล้วก็ชอบเมืองนี้มากขึ้นนะคะ ก็อยากให้พี่ยาดาฝากถึงน้องๆที่สนใจมาเรียนที่นี่ค่ะ
สำหรับ Gold Coast นะคะ เป็นเมืองที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ผู้คนค่อนข้างจะ friendly นะคะ น้อง ๆ คนไหนที่สนใจอยากมาเรียนต่อที่ Gold Coast นะคะ ทักทายมาได้ที่ Line @Edenstudentservice ค่ะ ที่เดียวตอบโจทย์ทุกอย่างเกี่ยวกับการเรียนต่อออสเตรเลียเลยค่ะ
ค่ะ เพราะเราใส่ใจมากกว่า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกัน